กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมจำนวนผู้ติดเชื้อณวันนี้เนี่ย เก้าพันแปดร้อยสิบ คน และจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันแปดร้อย คนท่านผู้ชมนะครับ ร้อยละของการตรวจพบเชื้อ สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ขึ้นไม่ลงอาทิตย์หน่อยๆแล้วท่านผู้ชมนะขณะนี้นะครับ จะเปรียบเทียบคร่าวๆให้ฟังว่า สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติเราตรวจ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยเราจะเจอผู้ติดเชื้อประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆแล้วกันท่านผู้ชมนะณขณะนี้นะ ส่วนผู้ติดเชื้อเข้าข่ายการตรวจแบบ เอ ที เค Antigen Test Kit สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนนะ เอามาขยำรวมกันก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ส่วนจำนวนผู้ป่วยเนี่ยที่รักษาตัวและไปรักษาตัวเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านหายเป็นปกติ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสาม คนนะวันนี้นะท่านผู้ชมนะส่วนผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามทั่วไป โรงพยาบาลเอกชนต่างๆ หรือแม้จะเป็น hospital นะ หนึ่งแสนสองพันสามร้อยสิบเจ็ด คนท่านผู้ชมนะขณะนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยสีเขียว หนึ่งแสนสองพันสามร้อยสิบเจ็ด คนท่านผู้ชมนะฮะ แต่แฝงไปด้วยตัวเลขของจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการหนักท่านผู้ชม สีเหลือง สีแดง หรือสีแดงแป๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเริ่มที่ผู้ป่วยอาการหนักก่อน สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า คนนะฮะ ณ ขณะนี้นะ ส่วนผู้ป่วยที่แบบต้องใส่ท่อช่วยหายใจแบบหนักจริงๆเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบสาม คนนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจ ขอให้ท่านฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ โรคร้ายครั้งนี้ ขอให้กลับบ้านโดยไว รักษาตัวให้ร่างกายแข็งแรงครับ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้เนี่ย หกสิบหก ท่าน หกสิบหก ท่านเนี่ยเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า มาเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้ง เสียใจแบบมากๆเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะ ก็ย้ำเช่นเดิมครับ ต้องดูแลตัวเองครับ วิกฤตอย่างนี้นะ ยังไม่พ้นวิกฤตนะ ณ ขณะนี้นะฮะ ผมส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะ ต้องสวมแมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆ ก็เว้นระยะห่าง ส่วนใครที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์หรืออากาศปิดสถานที่ปิด ทุกหนึ่งชั่วโมงครับ เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศสักนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เป็นหมอแต่ก็เป็นห่วงมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณครับ